โอ้อันนี้กำลังอบอยู่นะฮะอันนี้เป็นเตาอะไรครับ
เป็นเตาสแตนเลสค่ะมันจะสุกไวกว่าพวกเตาอบโอ่ง
โอ้นี่เป็นตัวนะครับตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ไก่ตัวละเท่าไหร่นะ
230จ้า
230 บาทนะครับก็โครง30 บาทนะครับโครง
ใช่ค่ะ สองกล่อง50 บาท
สองกล่องลดด้วยนะครับ ลดเหลือ50 บาทนะครับ นี่ครับราดไปเลยนะ เหมือน
อร่อยครับ ได้ข้าวเหนียวหน่อยนะครับอร่อยเลย ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปาป๊าไก่อบนะครับ
พิกัดตลาดนัด วัดประดู่สาย1นะครับ นี่ครับเรามาดู ไก่อบกันนะครับวันนี้นะครับ เมื่อกี้ก็คนลุมไปพักนึงแล้วนะครับที่ร้านนี้นะครับ
ได้จ้ะ
ก็จะมีครึ่งตัวนะครับ ครึ่งตัว60 บาทนะครับ
ไม่ค่ะนี่เป็นอกค่ะส่วนอก
อกสะโพก
ได้ค่ะพร้อมเพย์ไหมคะ 092 ชาไทยนมเย็นมีนะคะ
นี่เป็นตัวนะครับตัวใหญ่มากนะครับ ไก่ตัวใหญ่จริงๆครับ
621 68
อันนี้เป็นโครงไก่นะครับ
ใช่ค่ะ60 บาท
ศิรานี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โครงไก่นี่ขายไงนะฮะ
กล่องละ30
กล่องละ30 บาทนะครับ อันนี้เป็นครึ่งตัวเหรอครับ
เป็นส่วนอกค่ะเฉพาะส่วนอก
อ๋อส่วนอกนะครับ มีส่วน
ส่วนสะโพกสองอย่าง
อ๋อครับผมอันนี้ไก่ตัวละเท่าไหร่นะ
230จ้า
230 บาทนะครับก็โครง30 บาทนะครับโครง
ใช่ค่ะ
มีวันหยุดไหมครับมาขายที่นี่
ไม่มีค่ะ
ขายทุกวันเลยนะฮะ กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณบ่าย 2ถึง
บ่าย 2ถึง1 ทุ่มนะฮะไม่มีวันหยุด
จ้า ใช่ค่ะเป็นโครงทั้งตัวเลยจ้า โครงเนาะ
คงขายดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแฟรนไชส์หรือเป็นของพี่เองครับ อ๋อครับ ก็ เป็นสูตรอบนะครับ โอ้อันนี้กำลังอบอยู่นะฮะอันนี้เป็นเตาอะไรครับ
เป็นเตาสแตนเลสค่ะมันจะสุกไวกว่าพวกเตาอบโอ่ง
โอ้ อันนี้สั่งทำเหรอครับ โอ้แล้วถ้ามีคนดูแล้วอยากได้นี่ยังไงครับ ก็ถ้าใครอยากได้แฟรนไชส์ก็โทรมาหาพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โทรมาหาพี่ก็ได้เลย
ขั้นต่ำก็1,000 กว่า
อะไรนะฮะ
ต้นทุนนะคะ
ครับ
กำไรอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะกำไรก็1,000 กว่าบาทขั้นต่ำ
ขั้นต่ำนะฮะ แล้วค่าแฟรนไชส์นี่แพงไหมฮะ
ต้องคุยกับแม่อีกที
ลองคุยกับคุณแม่อีกทีนะฮะ อันนี้ชื่อคุณพี่อะไรนะฮะ
ไมค์ค่ะ
พี่ไมค์คุณพี่ไมค์นะครับครับใครที่อยากได้แฟรนไชส์ก็โทรมาได้นะครับ098นะครับ826 3559นะครับ 0814830746นะครับ แต่ละวันนี้ลงไก่เยอะไหมครับประมาณ
30ไก่ตัว30โครงไก่40ค่ะ
โอ้ไก่30ตัวโครงไก่40
30 โลค่ะ
โครงไก่30โล ไก่30ตัว โอ้ประมาณนั้น
ไก่ก็ตกประมาณ28 29 ตัว
28 29ตัวเนาะโอ้ครับผมก็เยอะเยอะอยู่ครับ
นะครับก็ต้องกราบสวัสดีและกราบขอบพระคุณนะครับ
อ๋อตลาดวัดประดู่สายหนึ่งนี่ก็ของกินเยอะมากนะครับที่นี่นะครับก็
ให้การสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดวัดประดู่แห่งนี้เรียกว่าเยอะทุกวันทุกวันนะครับ
มาเดินก็ได้นะครับ
ครับกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ำๆของทุกวันนะครับ
ก็อาชีพ ไก่อบนี่ก็
ภารกิจการงานกันแล้วนะครับก็
น่าสนใจนะครับ
เข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสดของกำหนดนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์มือหนึ่งมือสองเสื้อผ้าแฟชั่นของเก่าของใช้นะครับ
แฟรนไชส์นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
โทรศัพท์มือถือน้ำเยอะแยะ
เกือบ 20 กว่าปีแล้วค่ะ
ครับผม ครับ
20 กว่าปีแล้วโอ้โห
ได้สินค้าครบ
แสดงว่าต้องมีหลายที่แน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหมฮะ
นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านให้การสนับสนุน
โอ้ ขายหลายที่นะครับ
มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเราทุกวันทุกวันนะครับขอบพระคุณที่การบอกต่อ
อยู่ตรงไหนมาครับพอจำได้ไหมฮะ
น่ารักนะครับมาจับจ่ายใช้สอยี่ที่ตลาดนัดวัดประดู่แล้วก็บอกต่อชวนเพื่อน
ท ไปขายครับ แฟรนไชส์อ่ะ
ทั่วกรุงเทพเลยค่ะมีเยอะ
บ้านกันมาเยอะ
ทั่วกรุงเทพเลยโอ
เป็นทีเดียวนะครับ
ใช่
้ ถ้าใครเห็นป้ายนี่ก็แวะไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
เราก็เช่นกันนะครับเราต้องช่วยกันดูแลสินค้าให้ดีๆนะครับสินค้าต่างๆมีต้องคุณภาพดีต้องสะอาดสะอ้านที่สำคัญ
ทั่วกรุงเทพเลยนะฮะ
ราคาก็ต้องไม่แพงด้วยนะครับลูกค้าก็จะได้มาเป็นลูกค้าประจำกันทุกวันทุกวันนะครับอย่างที่บอก
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
เราก็
เป็นน้ำจิ้ม
ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายกับพ่อค้าแม่ค้า
พริกไทยดำค่ะ
พริกไทยดำนะฮะโอ
มากมาย เราให้ทุกคนตั้งใจมาค้าขายมาทำมาหากินมาช่วยกันดูแลลูก
้ นี่ครับน้ำจิ้มพริกไทยดำ ทางแม่ค้าก็เขาก็แพ็คมาแล้วนะฮะแพ็คมาแล้วเตรียมพร้อมนะครับ
พยายามจะร่วมด้วยกัน นะครับ
เตรียมพร้อมที่จะขายนะครับ
ว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากมายจริงๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้ามาค้าขายก็มาได้นะครับหรือว่าท่านพ่อบ้านแม่บ้านนะครับก็ลูกหลานจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าบ้างเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ถ้าแผงที่นี่แพงไหมครับที่นี่
บางท่านนะครับจะมาแบบมีงานประจำอยู่จะมาค้าขาย
บวกรวมค่าไฟก็ประมาณ
ครับ
เฉพาะวันหยุดก็มาได้นะครับ
170 ก็ไม่แพงนะฮะไม่แพง
ครับแวบๆนะครับ
มาขายได้ตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ไปตรุษจีนก็ใกล้มาอีกแล้วนะครับนะ
แต่เที่ยงเลยจ้ะ
ตั้งแต่เที่ยงเลยนะโอ
เทศกาลตรุษจีนนี่ก็วันเจ้าวันจ่ายนะครับวันขายอะไรต่างๆนะครับก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับที่ตลาดนัดวัดประดู่แห่งนี้
้ แต่เที่ยงเลยนะฮะ ก็ใครที่ชมคลิปอยู่ก็จะมาค้าขายก็มาได้เนาะ
ไม่ว่าของหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้หรือว่าของไหว้ต่างๆไว้บริการอย่างครบครันนะครับแวะเวียนกันมาได้เลยนะครับเรายินดีต้อนรับเลยนะครับ
ที่นี่นะฮะ
ไม่ว่าจะเทศกาลใดๆนะครับสินค้าที่ตลาดนัดวัดประดู่แห่งนี้ก็ไม่แพงนะครับพ่อค้าแม่ค้าเราไม่ได้ห่วงนะครับอย่างที่บอกเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายกับพ่อค้าแม่ค้ามากมาย ครับ สินค้าต่างๆก็เลยไม่แพงกับข้าวกับปลานี่อร่อยนะครับสะอาดสะอ้านด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าเข้ามาเยอะเลยครับ
นี่ครับ อันนี้โครงไก่นะฮะ 30 บาทใหญ่ๆเลยนะครับ
นะครับทุกๆวันนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับเมื่อท่านเสร็จจากภารกิจการงานกันแล้วก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับที่ตลาดนัดวัดประดู่แห่งนี้เลยนะครับ
มาดูเป็นตัวบ้างนะครับมาดูแม่ค้าสับเป็นตัวบ้าง มีแฟรนไชส์อย่างนี้นี่ไก่นี่เราไปรับจากไหนมาฮะพอรู้ไหมครับ
เป็นแบบโรงงาน CP เลยอะค่ะ
CP เหรอฮะโอ้
เพราะว่ารับทีก็มาเยอะอยู่
ครับอ๋อ เพราะเราเอามาจำนวนเยอะนะฮะ ครับผมก็แนะนำไปหา CP เลยนะครับ นี่ครับ น่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวผมมากล่องนี้แล้วกันนะฮะ ไม่ต้องแพ็คครับเดี๋ยวผมชิมตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ นี่ครับราดไปเลยนะ มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ อันนี้เท่าไหร่นะฮะ60แล้ว60 บาทนี่60 บาทนะ นี่แบบฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวไก่มานี่เราหมักมาแล้วใช่ไหมไก่ครับ ไก่หมักมาแล้วครับ มีหอมหอมหอมเครื่องเทศครับ อร่อยครับ ได้ข้าวเหนียวหน่อยนะครับอร่อยเลย
ข้าวเหนียว
ครับ
2 กล่อง50 บาท
สองกล่องลดด้วยนะครับ ลดเหลือ50 บาทนะครับ ติดไม่ได้ครับเนี่ย
2 กล่อง50 บาท
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่ค้าฝากร้านหน่อยครับ ให้คนมาชม
ฝากไก่อบน้ำผึ้งด้วยนะคะอยู่
ชิมหน่อย
วัดประดู่ค่ะ
ครับ ขายไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเลยนะกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ค่ะถึง6 โมงถึง1 ทุ่ม
1 ทุ่มโอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไม้มากเลยนะครับครับที่ต้องเรามาถ่ายนะ ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ